ไม่มากนะ ไอ้คนโลภมากนั่นหายไปไหนนะ เขาคือความหวังสุดท้ายของเรานะ
ไป ไปสิ กินอันเก่านั่นแหละ กินอันเก่านั่นแหละมันเยอะอยู่จะให้แม่ตักทำไมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูดิดูดิดูดินี่ แม่ยังจับแล้วด้วยเนี่ยแม่จับให้แล้วเอากิน กินอันเก่านั่นแหละลูกเออนั่นแหละ เออมันเหลือเยอะอยู่ เออ ทำไมไม่มากินเองถ้าแม่ไม่มาชี้ให้กินก็ไม่กิน หืเดินมากินเองก็ได้ทำไมต้องให้ชี้ ต้องให้อนุญาตทุกรอบเลย อย่างนี้ก็ไม่ไหวดิลูกมันมีอยู่ก็กินเลย หืนี่ไม่เอาเลยไม่เดินมาใกล้เลยต้องไปเรียกซะก่อน ทุกครั้งเลยกลางคืนก็ยิ่งไม่ไหวแม่ขี้เกียจลุก เข้าใจยัง เนี่ยกินนิดเดียวเห็นไหม ก็เป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ย ไปไปไหนไปแม่จะไปทำงาน
ถ้าป้ารู้นะ บอกเลยว่า แผนชั่วของเธอน่ะสำเร็จแน่ฉันถึง